สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่วัดอุดมคงคาคีรีเขต หรือวัดดูนนะครับ อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น วันนี้นะครับจะพามาทำบุญและมา Update นะครับ Update งานนะครับของทางวัดดูนนะครับ ที่จะมาถึงในวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ก็คือเป็นนะครับ งานพิธีพุทธาภิเษกนะครับ เหรียญนะครับรุ่นหนุนดวงนะครับ เป็นเหรียญของหลวงปู่ประเสริฐนะครับ สิริคุตโตนะครับ จะเป็นเหรียญหันข้างนะครับ ชื่อรุ่นว่าหนุนดวงนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ สวยมากนะครับ และจะพานะครับไปไหว้นะครับ องค์หลวงปู่ประเสริฐนะครับ ที่ท่านมารักษาการนะครับ ที่ยังวัด อุดมคงคาคีรีเขตนะครับ และเช่าวัตถุมงคลนะครับ แล้วให้หลวงปู่นะครับ ท่านเมตตานะครับ จานนะครับ จานอักขระนะครับ ให้นะครับ เดี๋ยวเราไป รับชม บรรยากาศ ภายในวัดดูนกันเลยครับ ไปกันเลย สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมได้พา เอฟ ซี นะครับ เดินทางมายังวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับ หรือเป็นวัดดูนนะครับ ที่อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นวัดขององค์หลวงปู่ผางนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันดีนะครับ ที่ผมนะครับได้ ตั้งใจนะครับ เพื่อจะมาทำบุญนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ได้เดินทางมาที่วัดแห่งนี้นะครับ ก็จะหาโอกาสมานานนะครับ แต่ยังไม่มีเวลานะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นบุญนะครับ ที่จะได้มานะครับ ที่ยังวัดอุดมคงคาคีรีเขตวันนี้นะครับ ที่ท่านเห็นข้างหน้านะครับ ก็เป็นป้ายนะครับ ที่มีการพุทธาภิเษกนะครับ วัตถุมงคลนะครับ ของวัดดูนนะครับ วัดดูนก็คือเป็นชื่อเก่านะครับ ที่ องค์หลวงปู่ผางนะครับ เคยมาอยู่นะครับ และได้เปลี่ยนชื่อนะครับ เป็น วัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับ ข้างหน้านะครับที่ พี พี เอฟ ซี ได้เห็นนะครับ ก็จะเป็น เจดีย์นะครับ เจดีย์ที่บรรจุนะครับ อัฐบริขารนะครับ ขององค์ของหลวงปู่ผางนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ผมจะได้ Update นะครับ Update งานนะครับ ที่จะมาถึงนะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็จะเป็นงานนะครับ พิธีนะครับ พุทธาภิเษกนะครับ เป็นเหรียญนะครับ ของหลวงปู่ประเสริฐนะครับ ก็คือเป็นรุ่นหนุนดวงนะครับ อันนี้ก็คือเป็นกำหนดการนะครับ ที่ทางวัดจัดขึ้นนะครับ เหรียญหนุนดวงนะครับ ก็จะเป็นเหรียญนะครับ ที่มีความสวยงามนะครับ เป็นเหรียญหันข้างนะครับ ขององค์ปู่ประเสริฐนะครับสำหรับรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวผมลงรายละเอียดข้างล่างให้ พี พี เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะทำนะครับรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับเหรียญนะครับหนุนดวงให้ติดตามชมกันนะครับ ลำดับต่อไปนะครับผมจะพาขึ้นไปบน พระเจดีย์นะครับเพื่อไปไหว้สักการะพระประธานนะครับ กราบไหว้พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ของหลวงปู่ผางนะครับ ตอนนี้นะครับ เข้ามานะครับ เข้ามาก็จะเป็นนะครับ อัฐินะครับหลวงปู่ผางนะครับ ปู่ผางนะครับก็จะมี เกศานะครับ นี่ครับหลวงปู่ผางนะครับ เดี๋ยวไปไหว้ พระพุทธรูปนะครับด้วยกันนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นมุมอีกมุมหนึ่งนะครับก็มี พระบรมสารีริกธาตุนะครับของครูบาอาจารย์นะครับ เยอะมากนะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับภาพ ภาพวาดนะครับ สวยงามมากนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับทางวัดนะครับ ก็ได้บูรณะนะครับบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับ ภายในพระเจดีย์นะครับที่ มี อัฐิบริขารนะครับขององค์หลวงปู่นะครับ ด้านในก็ประมาณนี้นะครับ ภาพก็สวยนะครับ ตอนนี้นะครับก็กำลังบูรณะนะครับ ก็ พี พี เอฟ ซี นะครับก็สามารถนะครับ มานะครับมาทำบุญนะครับเพื่อวัดได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะพานะครับ ไปนะครับวันนี้ได้ซื้อเครื่องดื่มนะครับมาเพื่อจะ ไปถวายนะครับ องค์หลวงปู่ประเสริฐของเรานะครับ แล้วก็ไปเช่าวัตถุมงคลนะครับ ที่ศาลานะครับที่กุฏิของหลวงปู่นะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศ ด้วยกันเลยนะครับ งานคือจุฬากัน นี่นะครับ คือวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงปู่นะครับ ที่ เหรียญยืนนะครับ สองพันห้า เนื้อเงิน สำหรับพี่ๆนะครับต้องการทำบุญนะครับก็โอนมายังบัญชีของหลวงปู่ประเสริฐได้นะครับ อันนี้เป็นบัญชีธนาคารนะครับ สำหรับร่วมนะครับร่วมทำบุญนะครับ บูรณะนะครับหรือ กำลังก่อสร้างนะครับหนุนดวงครับนี่ก็คือนะครับเป็นผ้ายันหนุนดวงนะครับ ที่หลวงปู่ประเสริฐนะครับเพิ่งจัดทำขึ้นนะครับก็คือจะมีนะครับรายการนะครับพุทธาภิเษกนะครับที่วัดดูนแห่งนี้นะครับ ก็คือวัด อุดมคงคาคีรีเขตนะครับจะเป็นรุ่นนะครับหนุนดวงนะครับจะพุทธาภิเษกนะครับวันที่นะครับ ยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก็จะมีหลายเนื้อด้วยกันนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นนะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับเนื้อรวมมวลสารนะครับ เป็นของวัดดูนนะครับแช่ว่านร้อยแปดนะครับ หรือจะเป็นนะครับเนื้อทองไหลนะครับของหลวงปู่ผางนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดนะครับในคลิป ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมา Update นะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับเหรียญหนุนดวงนะครับ ให้ พี พี เอฟ ซี ได้ติดตามรับชมกันต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตู้นะครับวัตถุมงคลนะครับ อันนี้ผมก็ได้มาเช่านะครับเช่าสองเหรียญนะครับ แล้วก็แผ่นนะครับแผ่นยันหนุนดวงอีกหนึ่งแผ่นนะครับ โชคดีครับวันนี้นะครับจะได้ให้องค์หลวงปู่นะครับ ได้เมตตานะครับจานนะครับ จานวัตถุมงคลนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับเพื่อกลับไป ไว้บูชานะครับ ในโอกาสต่อไปนะครับชมกันเลยครับ
ผมครับเมตตาอาจารย์
สำหรับนะครับวันนี้นะครับคลิปวันนี้นะครับ ผมพามาแวะนะครับทำบุญที่วัดหลวงปู่ผางนะครับ ที่มัญจาคีรีนะครับ ก็พัฒนาบุญนะครับกับ พี พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ได้รับชมคลิปในวันนี้นะครับ สำหรับคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ภาพสวยๆนะครับ ที่ เจดีย์นะครับเจดีย์ที่รวม พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ พระบรมสารีริกธาตุต่างๆนะครับ รูปปั้นรูปเหมือนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่านะครับ สวัสดีครับ